ค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้นุกพาแม่แมวทั้งสามไปทำหมันแล้วนะคะ นุกทาพาแม่ของเฮงเฮง กำไลไข่มุก แล้วก็แม่แมวทั้งหกไปทำหมันรวมเป็นสามตัวนะคะ ตอนนี้ก็จะเอาน้องไปไว้ที่โรงพยาบาลสัตว์หรอ แล้วพวกนุกก็จะกลับมานะคะ กลับมาบ้านก่อนแล้วค่อยไปรับน้องอีก เพราะว่า บ่ายสามบ่ายสี่โมงถึงจะไปรับน้องมาได้นะคะ ก็เดี๋ยวกลับมาให้น้องน้องผู้ชายเขาไปเยี่ยมย่าเขาที่โรงพยาบาลก่อนนะคะ ถึงจะไปรับน้องอีก เพราะว่า คุณยายเขาป่วยนะคะ เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกทั้งลมนะคะ แล้วก็กรงก็เต็มแล้ว เดี๋ยวนี้เอาได้เอาเด็กทั้งสามเข้าบ้านนะคะ เอามาไว้ในกรงในบ้านนะคะ นี่กำไลไข่มุกเฮงๆเนี่ยค่ะ เขาก็ชอบนะคะ เขาก็ชอบ อยู่ไหนก็รู้สึกว่าเขาจะอยู่ง่ายนะคะ เนี่ย เอามาอยู่ในกรงเขาก็อยู่ อยู่ในบ้านเขาก็อยู่นะคะ แต่ว่าพวกพี่ๆในบ้านก็มี เหมียวเล็กกับไอ้ อิงอิงอิงฟ้ามาขู่น้องนิดนึงนะคะ เป็นปกตินะคะ ถ้ามีแปลกหน้าเข้ามาเขาก็จะเป็นแบบนั้นดูดูเล่นของเล่นกัน ไม่รู้จะชอบเล่นอะไรแม่ก็ไม่รู้ว่าหนูชอบเขี่ยชอบเล่นอันนี้เนาะ ไม่งั้นจะผูกไว้ให้ข้างนอกกรงวันนี้อากาศก็ดีขึ้นอยู่นะคะ มันไม่ร้อน ไม่ร้อนมากนะคะ ต้อง เด็กๆได้ทำหมันแล้วนะคะ ท่านผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ที่เมตตาน้องก็ สบายใจได้เลยนะคะ ว่าต่อไปน้องก็จะไม่ท้องอีกแล้วนะคะ นุกก็ นุกก็จะได้ลดความเหนื่อยลงหน่อยนะคะ เพราะว่ามีแต่คลอดออกมาก็มันก็ไม่ไหวนะคะ น้อง น้องบางตัวคลอดออกมาเขาก็ไม่ได้แข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จากเราไปอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ลดประชากรแมวนะคะ ลด ให้เขาลดไม่ต้องให้เขาแบบมาแข่งกันท้องอีก โอ้ยไม่ไหวอ่ะ แข่งกันท้องมากเลยไม่ไหวเลยค่ะ เขาจะมองว่าเรานี่ เลี้ยงแมวไม่เป็นอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็ หนูพี่เฮงหลับแล้วนะคะ หนูก็จะได้ไป รับน้องช่วงตอนบ่ายสองโมงก็จะขึ้นรถแล้วค่ะ เดินทางหนึ่งชั่วโมง เดินทางกลับอีกหนึ่งชั่วโมงนะคะ เพราะว่ามันไกลเหมือนกันเกือบสี่สิบกิโลนะคะ ไปกับ รถสองแถวนะคะ ก็น้องผู้ชายเขาก็ช่วยก็ดีไปมีผู้ช่วยหนูก็ อ่า เลี้ยงขนมให้เงินไปซื้อขนมด้วยนะคะ ให้น้องเขาด้วย เดี๋ยวนุกจะทำคลิปให้ดูอีกทีนะคะ